สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แล้วก็ต้องขออภัยนะคะที่เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมาช้านะ เพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องจัดการนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคะ คลิปของริชาร์ดจะไม่มีดวงความรักแล้วนะ เนื่องจากไม่อยากให้มันไปมีอิทธิพลในการตัดสินใจนะคะ อยากให้เป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่านะใบแรกของพวกคุณได้แปดเหรียญ Justice Queen of Wands เจ็ดไม้เท้า แปดดาบ Queen of Cups สิบไม้เท้า ห้าเหรียญ The Hermit แล้วก็ Knight of Swords นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นทุ่มเทกับสิ่งที่ทำอยู่เพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ดูว่าสามารถที่จะทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะได้ทำอะไรหลายอย่างนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้นะ ดูว่าภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยในเดือนนี้จะค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็สำหรับคนช่วยเหลือหรือว่าบริวารลูกน้องเนี่ยในเดือนนี้เขาอาจจะ support เราได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ หรือว่าเขาอาจจะติดขัดปัญหาใดก็ตาม ดูว่าหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเราซะมากกว่านะคะ ที่อาจจะต้องทำเองหรือว่าเราควรที่จะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ มันถึงจะสามารถแก้ไขจัดการในสิ่งที่ กำลังทำอยู่น่ะได้ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะไปพึ่งพาคนอื่นเนี่ยดูว่าเขาจะเป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับเรามากกว่านะ ในเดือนนี้น่ะดูว่าทำอะไรด้วยตัวเองจะดีมากกว่าที่เราจะต้องไปพึ่งพาคนอื่นนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยสติปัญญาของพวกคุณจะ ค่อนข้างดีนะคะ จะสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาได้ ทำให้งานที่ทำอยู่เนี่ยมันประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ดูว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์เด็ดขาดนะคะ อย่าตัดสินใจเร็ว แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ อย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน แล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ พวกคุณค่อนข้างที่จะได้เห็นธาตุแท้ของคนมากขึ้นด้วยนะ โอเค มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง เดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดติดขัดปัญหาใดนะคะ ให้ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ เราอาจจะคาดหวัง ให้คนอื่นมาช่วยไม่ได้เท่าไหร่นักนะ แล้วก็ในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะไม่ดีอ่ะ สุดท้ายแล้วมันจะดีนะคะ แล้วก็พวกคุณจะสามารถหาทางออกได้แบบปุบปับฉับพลันนะ มันจะมาแบบ ที่เราเองก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมี ใครที่คอยผลักดันหรือว่ามือที่มองไม่เห็นเนี่ยมันคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพวกคุณจะสามารถทำทุกอย่างออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มันจะประสบความสำเร็จได้ด้วยนะ ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่ก็อย่าไปสนใจกับปากหอยปากปูนะคะ หรือว่าคนในที่ทำงาน หรือว่าสังคมในที่ทำงานของเราเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะ หรือว่าอาจจะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดี หรือว่าอาจจะนินทาว่าร้ายใส่ความใดๆก็ตาม อย่าสนใจนะคะ แล้วก็อย่าให้ค่า อย่าให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นนะ จงอยู่ในที่ของเรานะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วพวกคุณจะลอยตัวอยู่เหนือพลังงานลบเหล่านั้นนะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยสติปัญญาจะค่อนข้างคิดอ่านรู้เท่าทันผู้คนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาไม้ไหนกับพวกคุณนะ ในเดือนนี้เนี่ยยังไงก็รู้ทันนะคะ แล้วก็จะสามารถเอาตัวรอดแล้วก็หาทางออกไปจากสิ่งที่พวกคุณติดขัดหรือว่า ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันทรมานในเรื่องของความรู้สึกไปได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังอดทนอยู่กับอะไรก็ตามนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นออกไปจากมันได้ด้วยนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่มีรายรับเข้ามาค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็ มีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างเยอะนะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีภาระหนี้สินที่จะต้องดูแลจัดการนะคะ หรือว่าอาจจะต้องรับผิดชอบภาระในเรื่องของการเงินให้กับบุคคลอื่นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่มีคดีความในเรื่องของการเงิน หรือว่าในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ย ในเดือนนี้พวกคุณมีโอกาสที่จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ แต่ว่าจะต้องต่อสู้นะ จะต้อง ออกไปเรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ ถึงจะได้รับความเป็นธรรมนั้นมานะ แล้วก็ในเดือนนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ถ้าให้ยืมไปเนี่ยดูจากหน้าไพ่ไม่ได้คืนแน่นอนนะคะ มาดูกันในเรื่องของการเงินเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ย ในเดือนนี้ทำอะไรให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะมีสถานการณ์หรือว่ามีภาวะความตึงเครียดทางการเงินอาจจะเกิดขึ้นอยู่นะ ถ้าเกิดใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ย ให้ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางแก้หาทางออกนะคะ ดูว่าสติปัญญาของพวกคุณเนี่ยจะค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะสามารถหาทางเอาตัวรอดไปได้อย่างแน่นอนนะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะได้รัดเข็มขัดให้กับตัวเองหน่อยนะคะ ในเรื่องค่าใช้จ่ายนะ อย่าใช้จ่ายไปกับอารมณ์มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาใดที่มันจะจบได้หรือว่าอาจจะใช้เงินไปแล้วให้มันจบเนี่ย ถ้ามันจบได้ให้จบนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะแล้วก็อย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ร้อนนะ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์เด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามา ในเดือนนี้มีเกณฑ์สูงมากๆนะคะ ที่พวกคุณจะโหมงานหนักนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังอาจจะเกิดการเจ็บป่วยจากความเครียดหรือว่าอาจจะเกิดจากการที่เราเหนื่อยสะสมนะคะ ให้หาเวลาพักผ่อนให้มากๆนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะมีสติปัญญาดีมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาในมุมไหนก็ตามพวกคุณจะสามารถรู้ได้เท่าทันนะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จได้จากความทุ่มเท ได้จากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีความราบรื่นมากขึ้นนะ ทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้รับความยุติธรรมจากในเรื่องใดก็ตามนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไง ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมกลับมาแน่นอนนะ แต่ว่าจะต้องต่อสู้นะคะ แล้วก็จะต้องออกไปเรียกร้อง หาความยุติธรรมให้กับตัวเองนะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ริชัดก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ช่องของ RICHATOMORNINGLORY มียอดผู้ติดตามถึง สองพัน คนแล้วนะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าทุกคนให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาติดตามรับชมคลิปหรือว่ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ริชัดอยากจะตอบแทนทุกคนด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามคำถามที่ตัวเองอยากรู้นะคะ คนละประมาณ หนึ่งถึงสอง คำถาม แล้วก็สามารถที่จะถามผ่านใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ และริชัดจะมาเปิดไพ่ตอบให้ผ่านใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เช่นเดียวกันนะ สามารถที่จะถามกันเข้ามาได้ทุกคำถามเลยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ริชัดอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังก็คือ ไม่ต้องกลัวหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ ถ้าเกิดเราได้ไพ่ใบไหนที่เราไม่ชอบหรือว่าเราคิดว่ามันไม่ดีนะ ริชัดอยากจะบอกว่าไพ่ทุกใบนะมีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ชอบไพ่ใบไหน เราแค่เปลี่ยนการกระทำของเราไปทำในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราทำได้พลังงานในตัวของเราก็จะเปลี่ยน แค่นี้หน้าไพ่ก็เปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าไพ่เป็นแค่ตัวเช็คพลังงานของเรานะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหน้าไพ่เราก็แค่เปลี่ยนพลังงานในตัวเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ริชัดก็เปิดให้ดูแล้วนะ ค่าครู ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แบบดูแลตลอดไป โดยริชัดจะทำเป็นคลิปให้หนึ่งคลิปนะคะ ต่อการเปิดไพ่หนึ่งครั้ง แล้วก็เจ้าของดวงเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าดูคลิปนั้นได้แค่คนเดียวนะ ในช่อง RICHATOMORNINGLORY นะคะ และถ้าเกิดมีคำถามหรือมีเรื่องที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม ลูกดวงสามารถที่จะถามได้ผ่านช่องคอมเมนต์ใต้คลิปดวงของตัวเองได้เลยนะ แล้วก็ริชัดจะมาเปิดไพ่ตอบให้ แต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่ได้ทำเป็นคลิปให้อีกแล้วนะคะ เพียงแต่ริชัดจะเข้าไปตอบในสิ่งที่ลูกดวงถามมาเท่านั้นนะ แล้วก็ในกรณีที่ต้องการให้ทำเป็นคลิปใหม่ ก็จะเป็นการจ่ายค่าครูใหม่นะคะ แล้วก็ในท้ายนี้ถ้าเกิดคำพูดใดของริชัดทำให้ใครไม่สบายใจ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์ในการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามฟรีแบบนี้ เราจะไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าในตอนที่ช่อง RICHATOMORNINGLORY มียอดผู้ติดตามถึง สี่พัน คนนะ หวังว่าทุกคนจะยังอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ